หุยหุยคอนเทนต์นี้น่าเล่นมากเลย เป็นไวรัลด้วยอะเล่นบ้างนี่ฟ้าเต้นบ้างละ ว่าแต่เพลงอยู่ตรงไหนเนี่ยอุ้ย
พี่ไม้โทรศัพท์ตกอะทำไมไม่เก็บล่ะ
เก็บอะไรล่ะกำลังหาเพลงลิซ่าอยู่ เคยเห็นไหมที่เขาทำอย่างเงี้ยตืดตืดตืดอย่างเงี้ย
โอ๊ยไม่ต้องคงไม่ต้องหามันแล้ว เอาโทรศัพท์ไปซ่อมก่อนหน้าจอมันแตกหมดแล้ว
เฮ้ยจริงด้วย เดี๋ยวเราซับๆก่อนนะขอบคุณนะ
เคสนี้นะคะลูกค้าค่ะ ส่งตัวเครื่องมาซ่อมด้วยอาการที่หน้าจอเสียนะคะ ต้องการทำการเปลี่ยนหน้าจอค่ะทางร้านนะคะ ก็จะทำการเปลี่ยนหน้าจอแบบเร็วด่วนให้ลูกค้าเลยนะคะ เพราะว่าลูกค้านั้น walk in มาที่หน้าร้านค่ะ ต้องการตัวเครื่องกลับไปใช้งานเลยนะคะ ได้เลยค่ะมาค่ะ เรามาเริ่มเปลี่ยนหน้าจอกันนะคะ นี่เลยนะคะ เราก็แกะจอเครื่องเก่านะคะ ออกจากอันเดิมนะคะ แล้วก็ใส่จอใหม่นะคะ ลงไปแบบนี้เลยนะคะทำการประกอบแผจอให้เรียบร้อยนะคะ test หน้าจอนะคะ test รหัส test ระบบทุกอย่างนะคะ แบบนี้เลยทำ two-tone ให้ลูกค้าแบบนี้นะคะ เมื่อทำ two-tone เสร็จแล้วนะคะ ตัวเครื่องพร้อมใช้งานแล้วนะคะ เราก็จะประกอบหน้าจอนะคะ อันใหม่นะคะ คืนให้กับเครื่องลูกค้านะคะ แบบนี้ค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ
และใครนะคะที่สนใจนะคะ ไม่ว่าจะเปลี่ยนหน้าจอซ่อมแบตซ่อมฝาหลังนะคะร้านเซเว่นสตูดิโอนะคะ ช่องเฮียเก้าซ่อมแหลกนะคะ รับยินดีดูแลจบครบทุกวงจรที่ร้านเราเลย